ในที่สุดก็เจอคอนโด 2 ห้องนอนผ่อนเริ่มแค่ 8 ใบเทาเท่านั้น ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ W ลาดพร้าววังหิน ต้องบอกว่าโครงการนี้จะเดินทางไป East View เลียบด่วนลาดพร้าว หรือว่าพระราม 9 รัชดาก็คือสะดวกสุด ห้องนี้จะเป็นแบบ 2 ห้องนอนนะทุกคน นี่จะมีโซนห้องนั่งเล่นก็คือกว้างเลย ห้องนอนใหญ่ของเขานะคะ จะมีเตียงขนาด 5 ฟุตมาพร้อมฟูกให้ ที่สำคัญห้องนี้นะมีแอร์ใหม่ๆให้ถึง 2 ตัวเลย ตัวม่านของเขาจะเป็นแบบ 2 ชั้นกัน UV ได้ถึง 99% เลยนะ นี่แล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะที่ทุกคนต้องชอบแล้วก็พลาดไม่ได้เลยก็คือห้องครัวของเขานั่นเอง ห้องครัวของเขานะคะ จะเป็นครัวที่แยกสัดส่วนชัดเจน สามารถทำอาหารได้จริงนะทุกคน นี่แล้วก็จะ connect ออกไปที่ระเบียงได้เลย ตัวระเบียงก็คือกว้างติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้ว และสามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้ด้วยค่ะ เพราะว่ามีปลั๊กไฟกับก๊อกน้ำให้เรียบร้อยแล้ว มาดูที่โซนห้องน้ำของเขานะคะ ห้องน้ำก็จะมีทั้งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง ในโซนเปียกติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจต้องบอกพลาดไม่ได้เลยนะ คอนโดทำเลทองย่านลาดพร้าววังหินที่สำคัญเป็น 2 ห้องนอนด้วยทุกคน